สวัสดีครับบ่าวม่อนคนบ้านโคกวันนี้นำเสนอก๋วยเตี๋ยวข้างบ้านนะครับ ร้านป้าแพรว วันนี้ผมสั่งนะครับ เส้นเล็กน้ำตก ไก่ นะครับ น้ำตกไก่ตุ๋นเนื้อเปื่อยพิเศษหนึ่งชาม แล้วก็สั่งไก่ตุ๋นมาอีกหนึ่งชาม พร้อมกับเพื่อนสนิทนะครับ มาบรรเลงกันเลยใครสนใจร้านป้าแพรวเลยนะครับ
ลืมตัว สุดบ่ อืม น่าเจี๊ยบมาก
มีก็ละกระดาษทิชชู่
ยังหั่นค่ะเขาจะเขาเห็บบ่มี
เออ มันน่า
อืม
ให้กินของเด็กเนาะ
มันรอดใช่ไหม อืม
หืม
เดี๋ยวต้องเอาตังค์ให้ก็ใส่กระดูกนะคะ
เป็นบ่
อืม
กิน ยัง
เอาเส้น
อืม
เด็กนะ
ยังบอกมีกี่แม่มาก่อนซนเด็กสองเด็กนะ ป้าเหี่ยวมีเด็กผู้ใหญ่ จีจ้าเอาเส้นเนี้ยก่อนเส้นเนี้ยสิ
มีหรือยัง แล้วเหี่ยวเห็ดยังทำงานสิ
อืม
กลางข้อมึงอะ
เออ ก็ละเอามาเลี้ยงวะ
เข้าสู่ช่วงท้ายของคลิปนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมบ่าวม่อนนะครับ
เอาไว้บ้งไหนแม่ก็มึงเอามาไว้ที่คอก
คนบ้านโคกจนจบคลิปส่งท้ายด้วยแบบนี้ที่ร้านป้าแพรวขอให้ร่ำรวยเงินทองทุกท่านทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับบ่าวม่อนด้วยสวัสดีครับ